ก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับก็หลังจากที่เราเนี่ยมีตัวละครอย่างโบลอส UR ในทีมนะครับก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยพลังไปถึงหนึ่งร้อยสองล้านครั้งแรกนะครับกับการทะลุหนึ่งร้อยล้านเนาะ ตอนนี้นะครับโบลอส UR ของเราเนี่ยก็พลังนะครับอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสนนะครับสี่ดาวสามดาวม่วงแต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ปั้นสุดนะครับเนื่องจากโบลอสเนี่ยมันไม่ใช่ตัว damage หลักของทีมเราเนาะเป็นตัวที่เอามาช่วยนะครับในการ buff ทีมของเราเนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เรื่องของ core มันนั่นเองนะครับ ตัว damage หลักของเรานะครับเป็นเจ้าโกริบาสนะครับพลัง สิบเก้าล้านเจ็ดแสนนะครับพลังโจมตีที่สองล้านแปดนะครับเป็นห้าดาวห้าดาวม่วงนั่นเอง แล้วก็มีเจ้าราชาเทลึกนะครับเอาไว้ combo เนาะพลัง สิบเจ็ด ล้านนะครับห้าดาวห้าดาวม่วง damage อยู่ที่สองล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันนั่นเองนะครับแล้วก็มีเมทัลไนท์พลัง สิบเจ็ด ล้านนะครับ damage สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นนั่นเองนะครับห้าดาวห้าดาวม่วงการจัดทีมนะครับเราจะจัดให้ตัวละครอย่างโบลอส UR เนี่ยอยู่แถวหน้านะครับแล้วก็ buff แถวหน้าให้ตัวละครอย่างภูริเมทัลไนท์แล้วก็ราชาเทลึกเนี่ยได้รับ buff นะครับในการฟื้นฟูเนาะ ก็ตัวละครอย่างโบลอส UR นะครับถามว่าสำคัญไหมเป็นตัวละครที่สำคัญนะเนื่องจาก core ใหม่ของมันเนี่ยดีมากเพราะว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันสามารถเเพิ่มเกรดม่วงได้นะครับอย่างเช่นตัวละครอย่างโกลิบาสอะไรพวกนี้เนี่ยถ้ามันมีทั้งเกรดม่วงแล้วก็โล่เนี่ยก็จะดีมาก เดี๋ยวเรามาเจอกับทีมนี้นะครับพลังแปดสิบแปดล้านนะครับมีตัวละครอย่างซุยริวโซนิกแล้วก็ทัตสึมากิที่เป็น UR นะครับมี UR ถึงสามตัวนะตัวที่ผมชอบนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างซุยริวซึ่งเป็นตัวละครที่เก่งมากแอนิเมชันในการต่อสู้สวยงามแล้วก็มันดูสะใจดีคุณผู้ชม damage แรงมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังห่างกันสิบล้านเนี่ยเขาจะสามารถเอาชนะเราได้ไหม นะครับเนื่องจากผมผัดกันแพ้ผัดกันชนะกับเขาเยอะมาก เปิดมานะครับเป็นโซนิกฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับความเร็วโหดมาก อ่าฮะ buff ขึ้นมานะครับ ฮิวกันก่อนฮะจากนั้นครับโซนิกฝั่งเขาครับได้ ulti ขว้างดาวเข้ามาก่อนครับแถวหน้าของเราโดนไปแล้วครับแล้วก็ติดสถานะเรียบร้อยฮะ ติดสองตัวนะผู้ชม ทัตสึมากิโจมตีเข้ามาครับติดฟอสไปหกครับฟูบุกิเข้ามา combo ตามไปก่อนครับชุดแรกก็เป็นการฮิวให้กับเม็ดจิมของมันก่อนเนาะ ไปครับของเราลุ้นให้โกลิบาสนะไปครับโบรอสโจมตีเข้าไปฮะ สวยมากนะครับยิ่งเป็นเอฟเฟกต์สามดาวยิ่งสวยเข้าไปใหญ่คุณผู้ชม ไปครับราชาดิของเราหวดเข้าไปก่อนนะติดพิษด้วยครับ สวยฮะปาดเข้าไป จากนั้นครับโกลิบาของเราโจมตีครับถ้าติดทางหน้าของซุยริวได้นะครับเราก็มีโอกาสชนะเยอะมาก โอ้แล้วติดแถวหลังหมดด้วยคุณผู้ชมแบบนี้ อัศวินกับเครื่องครับขับปาดมาฮะลด damage ไปก่อน ฟูบุกิครับตามเข้าไปอีกหนึ่งครั้งฮะ ซุยริวต่อยมาแล้วคุณผู้ชม ครั้งแรกยังเบาอยู่นะครับภูริพิซันเนอร์ครับเข้าหาภูริพิซันเนอร์ของเรา โอเค buff เรียบร้อยเนาะเปิดไปครับโซนิกของเราปาดเข้าไปครับถือว่าแรงอยู่นะ จากนั้นครับ ราชาเทลึกครับ skill ออกคุณผู้ชมต่อยทางด้านของ อัศวินขับเคลื่อนนะครับถึงกับตายลงคุณผู้ชมและจากนั้นโกลิบาของเราครับรับผลจากราชาเทลึกครับโจมตีเข้าไปอยู่ที่หนึ่งร้อยล้าน damage นะฮะ โอ้ damage รอบนี้ถือว่าแรงมาก ไปครับแล้วดูซุยริวฝั่งเขาครับขึ้นมาก่อนคุณผู้ชมลัวหมัดลัวหมัดเข้ามาฮะ เข้ามาที่ห้าสิบสองล้าน damage ครับจากนั้นย้ำอีกหนึ่งครั้งครับเก้าสิบสามล้าน damage และย้ำอีกหนึ่งครั้งครับหนึ่งร้อยสิบห้าล้าน damage คุณผู้ชม โห damage อย่างเวอร์ฮะแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยมีตัวโกลิบาสนะครับที่ทำให้ติดพิษแล้วก็กัดก่อนเข้าไปเรื่อยๆครับ จะไหวไหมฮะถ้าเราโดนซุยริวต่อยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะร่วงได้เหมือนกันนะครับจากนั้นครับบูริพิซานเนอร์ครับจับซุยริวทุบครับซุยริวมาอยู่ฝั่งเราแล้วฮะ แต่ว่าต่อยโซนิก ไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่อะโอ้โหติดนะ เข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับ โอเคก็เอาไม้ยาท้อออกไปนะฮะ เราจะโดนต่อยตายไหมเนี่ยโซนิกครับปาดาวกระจายเข้ามาก่อนครับใส่ภูริพีซันเนอร์ครับระเบิดไปอีกหนึ่งครั้ง ผมกลัวซุยริวมันต่อยเราตายมาก มาครับซุยริว แต่ว่า turn นี้ไม่ได้ต่อยฮะ โอ้โหแล้วติดพิษนะฮะ ไม่น่าจะไหวแล้วนะซุยริว ติดไปอีกหนึ่งครั้งครับยังไหวอยู่ ต่อยมาอีกหนึ่งครั้งครับโอ้โหถึงกับร่วงไหมยังไม่ร่วงคุณผู้ชม ยังไหวอยู่ครับเราเข้าไปต่อย มาครับ turn ต่อไปครับ turn ที่สามครับซุยริวฝั่งเขาได้เปิดก่อนเหมือนเดิมฮะ ไปครับกระทืบพื้นแล้วต่อยเข้ามาครับร่วงไหมยังไม่ร่วงนะคุณผู้ชมนะเหลืออีกนิดหนึ่งครับแล้วต่อยแถวหลังของเราครับแล้วต่อยแถวหน้าไปอีกหนึ่งครั้งคุณผู้ชมเรียบร้อยแต่ว่าฝั่งเขาก็ตายลงจากพิษนะฮะโอ้โหคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะชนะได้ไหม กลับมากันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมนะครับกับทีมเดิมนะเนื่องจากผมเนี่ยลองไปกดข้ามดูแล้วผมแพ้นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเอาชนะเขาได้ไหม มา ก็จะเปิดมานะครับมันจะเป็นรูปแบบเดิมๆนะผมคิดว่าในโอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยน่าจะเป็นตอนที่โกลิบาสตีแล้วไม่ติดพิษนะครับเราถึงจะแพ้ได้ เดี๋ยวต้องรอดูฮะ เปิดมาครับโซนิกฝั่งเขาครับขว้างดาวกระจายเข้ามาเหมือนเดิมนะครับอยากรู้ damage ของซุยริวมากผมชอบมากนะฮะมันเป็นตัวละครที่ต่อยแบบโคตรแรงผู้ชม แล้วคือการย้ำที่เดิมเนี่ย มันแบบเท่มาก ไปฮะฟูบุกิ combo เข้ามาครับ แต่ว่าเจทัสถือยังเป็นตัวละครที่ damage แรงอยู่นะ ไปฮะโบลอสขึ้นยิง ก็ฮิวโร่กันไปครับตอนนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเดิมครับ โอ้รอบนี้ต่อยทางด้านของทัตสึมากิฮะ โซนิกขว้างไปครับแถวหน้า โอเค ติดฮะติดสองตัวครับจากนั้นโกลิบาสครับพ่นพิษต่อเหมือนเดิมฮะติดไหม แล้วติดอีกแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> แล้วเขาติดอีกแล้วฮะ ถ้าติดแบบนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสชนะอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ดูครับทางด้านของซุยริวจะต่อยแรงขนาดไหน ไปครับซุยริวครับต่อยแถวหน้าไปก่อนหนึ่งครั้งฮะ ฟูริพิซันเนอร์ครับรอบนี้เล็งไปที่ทางด้านของราชาทิลิครับ มาครับโซนิกฝั่งเราครับปาดาวกระจายเข้าไปครับแล้วซุยริวฝั่งเขาจะได้ต่อยอีกแล้วคุณผู้ชม แต่ว่าราชาทิลิของเราครับเอฟเฟกต์ออกฮะไปต่อยด้านสวิงขับเคลื่อนครับร่วงไปอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นโกริบาของเราครับได้ย้ำฮะโจมตีเข้าไปครับ damage ที่เจ็ดสิบหกล้าน damage นะครับเบากว่ารอบที่แล้วนะ โอ้โหไปฮะ ของเราหายไปแล้วครับราชาที่ลึกหันมาต่อยโบรอสน่าจะร่วงนะคุณผู้ชมนะสามสิบล้าน damage นะครับโบรอสฝั่งเราร่วงไปแล้วครับจากนั้นตุยเร็วขึ้นต่อยนะโอบูเลียรัวหมัดเข้าไปหนึ่งครั้งแต่ว่ายังไม่เข้านะคุณผู้ชมนะต่อยแถวหลังไปอีกหนึ่งทีฮะแล้วมายับแถวหน้าครับแถวหลังของเราเนี่ยโซนิกกับเมทัลไนท์เนี่ยถึงกับร่วงเลยฮะ และฝั่งเขาครับโดนพิษของเราครับทัตสึมากิก็ร่วงลงเหมือนกันไปครับโกริบาสของเราโจมตีเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับที่สามล้าน damage ฮะ ตอนนี้เนี่ยตัวละครอย่างโกริบาสเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แบกทีมของเราอยู่นะครับจากนั้นภูริพิซันเนอร์ครับเล็งไปที่หน้าของซุยริวเหมือนเดิมครับแล้วซุยริวเนี่ยก็ต้องเป็นโจมตีหน้าของโซนิกเหมือนเดิมฮะ ไปครับเหยียบย่ำโซนิกแล้วรวมหมัดเข้าไปรอบนี้เข้าแล้วโซนิกถึงกับร่วงฮะ เอาเลยครับฝั่งเขาตอนนี้เหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นไงกับซุยริวครับ แล้วซุยริวฝั่งเขาครับได้เหยียบฮะต่อยมาอีกหนึ่งครั้งผู้ชมร่วงไหมฮะโอ้โหห้าสิบเก้าล้าน damage นะครับแต่ว่ายังไม่ร่วงเล็งไปแถวหลังครับสามสิบแปดล้าน damage แล้วมาแถวหน้าอีกสี่สิบหกล้าน damage นะครับถึงกับร่วงครับราชาเทพของเราเหลือโกลิบาสตัวเดียวเท่านั้นครับตอนนี้จะยืนไหวไหมถ้ายืนไหวก็มีโอกาสชนะอยู่ครับและมาต่ออีกครั้งหนึ่งผู้ชมยี่สิบล้าน damage แต่ว่ายังไม่ตายนะครับเนื่องจากมีเม็ดจิมแล้วก็โล่ครับยังถึกมากตอนนี้กับโกลิบาสนะฮะแล้วก็หิวเรื่อยๆอยู่เหมือนเดิม โอ้โหเรียบร้อยผู้ชมเป็นฝั่งเราที่เป็นฝ่ายชนะไปนะครับด้วยเรื่องของพลังด้วยแหละนะครับที่มันห่างกันแล้วก็ เรื่องของคอนะครับเนื่องจากฝั่งผมเนี่ยเป็นคอของเจ้าโบลอส UR นะครับแล้วตัวละครอย่างโกลิบาสเนี่ยมันมีทางด้านของเม็ดจิมนะครับในการฮิวได้เนาะซึ่งผมเนี่ยก็เคยแพ้เขาด้วยนะ งั้นผมลองกดข้ามดูก็แพ้ไปชนะไปนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจังหวะที่ผมแพ้เนี่ยผมแพ้เพราะอะไรน่าจะเป็นที่โกลิบาสหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะน่าจะเป็นที่โกลิบาสที่มันไม่ติดนี่แหละ นะครับโอเคก็คลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านี้จะตามมาเนาะ